สวัสดีพี่น้องป้องป่ายพามาเบิงผลไม้ที่ คิดว่ากินบ่ได้หรอกพี่น้องอยู่น้ำหัวแหมต้นไม้ที่เขาเจ้าปลูกอยู่น้ำหัวพอดีมันออกหน่วยเนาะ เนี่ยเบิ่งแหน่ ป๊าด พี่น้องเบิ่งหมากอันนี้เนี่ย ดกบ่เนี่ย แต่กินได้เนาะ คือหมากเล็บแมวบ้านเฮาเลย แต่มันคงกินบ่ได้ มันกินได้น่ะบ่เหลือแล้วพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ดกแฮง ป๊าดเป็นพวงๆเลยแต่สะอ่อนเด้ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ ดำกึบซึบ ดกแห้ง เบิ่งยายพรพาเบิ่ง โอ้ เยอะมากอ่ะดูสิ น่าจะกินไม่ได้อ่ะถ้ากินได้ไม่เหลือหรอก ดูสิเต็มเลยเขาปลูกเป็นรั้วบ้านนะเดี๋ยว เบิ่งแหน่ดกแห้งพี่น้อง มันคงสิบ่แซ่บดอกอันนกก็บ่กินเบิ่งแหน่ป๊าดสะอ่อนน้ำยายพรบัดนี้ยายพรละสะอ่อน แต่ว่ามันกินบ่ได้แหมพี่น้องเบิ่งแหน่ ดกคักดกแน่ป๊าดโธ่ ดกมากเลยเป็นแถวเลยนะเขาปลูกมา สวยๆค่ะ งามแหมพี่น้องเป็นตาแซ่บแหมดำๆจักมันอันเขาเอิ้นอีหยังเด้อบ่ฮู้เด้อ ไม่รู้ชื่ออะไรแต่อ่ะเขาก็มีชื่ออยู่หรอกเดี๋ยวต้องไปค้นหาใน Google เนาะ เนี่ยน้ำหัวแม่พี่น้อง งามฟังฝุ่นกับใบใหม่กำลังเปลี่ยนสี อันนี้เดี๋ยวเขาก็ร่วง เนี่ยมึงเนี่ยดกคัก ต้นนี้ไหม ป๊าดพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่ดกแห้ง มึงเนี่ย โอ้ ย่างไปตลาดพี่น้องโอ้บ่ ย่างไปตลาด เอิ้นตลาดคือบ้านเฮาเนาะย่างไป ซุปเปอร์พี่น้องย่างไปซื้อของ อันนั้นกำลังเปลี่ยนสีหัวฝั่งนั้นใบไม้กำลังเปลี่ยนสี ต้นไม้มันคนละอย่างเนาะอันนี้อัน อันนี้ยังบ่แดงพี่น้อง ตรงนั้นเปลี่ยนสีแล้วสวยไหม ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีค่ะ ปกติอันย่างมาสิมีเห็ดเนาะพี่น้องน้ำมันทางสิแหม ยายพรมาสาเห็ดเลยบ่มีพวกนี้ใบไม้แดงแล้ว โอ้ยเย็นเด้อพี่น้องวันนี้หกองศาจ้ะ วันนี้หกองศามีแดดนะคะแต่ว่าอากาศเย็นมาก เราจะเดินไปคุปค่ะร้านคุปตรงเนี้ย ซุปเปอร์มาร์เก็ต ไปซื้อนม ซื้อหยังกับยายพรก็สิมาซื้อนี่พี่น้อง มันบ่ไก่ย่างมาเอาบ่ต้องขับรถนะนะ คันเข้าไปในเส้นทุ่มก็ต้องขับรถย่างก็ได้อยู่แต่มันหันใส่เวลาสี่สิบนาที เอาขยะมาถิ่มพร้อมขยะไอ้รีไซเคิลแหมค่ะ รีไซเคิลเราจะต้องเอามาทิ้งตรงนี้นะคะถ้าขยะในบ้านครัวเรือนเราก็ทิ้งหน้าบ้านได้มีถังขยะ อันนี้คือรีไซเคิล คันถ้าทิมไม่หันก็โดนปรับพี่น้อง เออ ว่าพื้นนั่นเพื่อนบ้านที่อยู่ในตึกเดียวกัน เขาเจ้ามาอยู่ใหม่เนาะบ่เป็นคนสวีเดนคนต่างประเทศนี่ล่ะ แต่บ่เป็นคนไทยหรอกจ้ะ เขาเจ้าอ่านภาษาบ่ออกเนาะ ก็จิคือเฮามาอยู่ใหม่ๆอ่ะ แล้วก็บ่มีป้ายติดพร้อมเขาเจ้าก็ถิ่มใส่น้ำกันเลย อันผู้จัดการตึกน่ะเขาเจ้าเอารูปมาติดเลย น่าสิมีกล้องวงจรปิดแล้วถ่ายรูปแหมด้านหลังนั่นล่ะสองแม่ลูก กำลังยัดไอ้ขยะเขาในนั่น แล้วมาติดหน้าลิฟต์เลยว่าตามหาสองคนนี้ คุณต้องเพิ่มค่าใช้จ่าย ในการถิ่มขยะเพราะคุณทิ้งขยะผิดที่เองสิแหมเพราะขยะเขาสิบ่เก็บมาให้เลยเด้พี่น้องกันเฮาถิ่มผิดถังอะ โอ้ตึกนี่ก็สร้างแล้วแล้วพี่น้องคนก็เข้าอยู่แล้ว นั่นล่ะจ้ากฎระเบียบเขาเป็นจังซี่พี่น้อง คุณแยกขยะรีไซเคิลคุณต้องเอาไปถิ่มเองประมาณนั้นจ้ะ โอ้เย็นมือเลยพี่น้อง สิฮอดคุกแล้ว อยากได้บ้านแถวนี้แหมใกล้ดีใกล้ห้างดี แต่ว่ามันแพง <laughs> ในชุมชนมันก็แพงเนาะพี่น้อง บ้านหลังน้อยๆแต่ก็แพงราคาแพง โอ้ยนี่เด็มองล้านหิมะที่ช่วงหน้าหนาวยายพรเนี่ย ไทยอ่ะ เดี๋ยวอีกสองเดือนก็หิมะลงแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้มันตุลาเนาะใบไม้จะร่วงแล้วใบไม้ร่วงแล้ว อันนั้นหมู่บ้านขึ้นใหม่พี่น้องกับพี่คนอยู่เลยเด้สั่งแล้วแล้วเพิ่งเสร็จไหมคนก็เข้าอยู่เลย บ้านหมู่บ้านขยาย ขยายคนหลายคน ตะกี้เป็นป่าเนาะแถวนี้ จ้ะ ตรงนั้นมีร้านซูชิด้วยนะคะ ร้านญี่ปุ่น ยางโอ้ยอากาศเย็นล่อใบนี่พี่น้องอีกเดือนหน้าสองเดือนเนาะ ใบนี่มันสิเปลี่ยนสีเป็นสีแดงสีส้มงามๆเด้ เนี่ย ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้างแล้วค่ะพี่น้อง เข้าห้างเลยเด้อพี่น้องไว้พอกันไม่คลิปหน้าจ้า โอเอ็นโอ้เบิ่งกันนี่ อันนี้จอดรถฟรีเลยสองสิบมาสองชั่วโมง จอดเกินนาทีหนึ่งเขาก็ปรับเด้พี่น้อง เออเว้าย่างไปไปไปเข้าห้างแล้วพี่น้องไว้พอกันไม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ